โอ้ย
พี่น้องเอ้ยนี่แหละเขาว่าโลกเจริญไปหน้าชาวนาได้หันอวยห้วยเคยผูกเสือกคองมันเหลือซ้ำซ้ำบ่มี ยุคเทคโนมาจนตีทวีเติมความสมดุลญี่ปุ่นเห็ดควายเหล็กเจ๊กนบเป็นดอกค้นค่าควายงามๆเคยกินหญ้าสร้างมาได้ถิ่มป้อยแบกคาดไถถิ่มย่อยๆไฟมันถิ่มใส่กองไฟซะแล้วพี่น้องเอ้ย
ห่วย
อีผู้ให้ไม่เห็นไปทัวร์หรอมึง
เอ้ยพามาหมอพามา
หลวงพ่อคือผมดกให้หลวงพ่อ
ยังยังพ่อครับนิมนต์ครับนิมนต์ครับ
หัวหน้า นิมนต์ครับ
นิมนต์เอ้ยเอ้ย ใส่บาตรผ้าป่าห้ามมีเหล้าเข้าใจไหม
มามาตบาน
ห้ามกิน
หลวงพี่ อุทัยบาท
โอ้ยใส่บาตรบ้านแม่มึงตีนี่ใส่บ่ได้ใส่เขา
เอา
ใส่บาตรนะครับโอ้ยสาธุหลายๆครับ ครับ มึงเป็นยังล่ะ เมา บอกแล้วสิมาเห็ดบุญเห็ดป่าป่าอย่าเมามามันบ่ดีเขารณรงค์อยู่กฐินข้าป่านี่ห้ามมีเหล้านะ เข้าใจบ่
กินน้อยๆนี่ละหมอ
อันนี้คู่ครับที่ไปใส่ละครับมันสิมีกองป่าป่าอยู่ครับ ครับ
เอา
เอาเอาเอาไปยังแล้วเนี่ย
มึงสินั่งแม่มึงยังเขาเอาไม้พระนั่งกันน่ะ
ให้ลงคนนะให้พระนั่ง ใช่ล่ะ เฮ้ยหมอเฮ้ย
วันนี้ป้าปามาเนี่ยหมอ
พ่อป้าบอก ว้ายมึงสิอ้วกใส่ผ้าจากไหนเหรอมาเนี่ย อ้วกแล้ว ต้นผ้าป่า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปต่อเบิ่งกันว่ามันมีบ่
หลวงพี่
เดี๋ยวไปต่อเบิ่งกัน ใส่ละ
ผมได้ยินว่าเขาที่แห่ป่าปามันบ่
ว่าแม่นสิแม่นอยู่บ่โยม
ผมไม่ได้ไม่กินหรอกเรื่องว่าได้หลวงพี่ผมกินมาแต่
ไอ้ เดี๋ยวพาป้าไปหาอยู่วัด ไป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 อยู่วัดพุ่น ไปพาป้าอยู่วัดพุ่นนะ เออไปเฮ็ดอยู่วัดไปเฮ็ดอยู่วัด ไปไปไปหาเฮ็ดอยู่วัดพุ่น ยาคูครับนิมนต์ครับไว้ ขอโทษแล้วครับ
หมอเกียร์กูนะกูบ่ไหวหรอก
ฮะ เออไปไปเอา เอาคิดขึ้นขึ้น
เออเดี๋ยวบ่ไหวหรอก
ไปแล้ว ยาคูครับนิมนต์ครับ
โอ้ เอากูไปเมียนกันนะ
เออโอ้ย อ้าวกองผ้าป่ามาแล้วแห่แห่เว้ยเอ้ยเพื่อนจะพูดเลย กองผ้าป่า